เรื่องดาราผู้แรงมาก ปีนี้จะเป็นไง
ค่ะ ปีนี้มันคือปีงูพิษ เพราะฉะนั้นอ่ะพี่น้องอ่ะแตกกันอยู่แล้วไอ้ที่รักกันพี่จ๋าพี่จ๋าน้องจ๋าแม่จ๋าลูกจ๋าเนี้ยเดี๋ยวมีอีกแล้วเรื่องของการที่แบบว่าหลอกว่ารวยอ่ะก็ยังไม่จบนะเดี๋ยวมีอีก
คนเดิมไหม
คนใหม่ๆคนใหม่มันผุดขึ้นมาอีกค่ะ
อ๋อคนเดิม
คนที่
ที่จะโดนจับได้
โดนหลอกจะออกมาพูดแล้วก็คนที่อ้างตัวเองว่ารวยมีทั้งเป็นดาราผู้หญิงที่เคยดังแล้วก็มีดาราผู้ชายที่พยายามหาแสงใส่ตัวเองแล้วไม่รอด ก็พยายามทำอีก
ไม่ใช่พระเอก
ไม่ใช่พระเอกน่าจะเป็นพวกตัวร้ายหรือว่าตอนนี้ก็เปลี่ยนมาถ่ายเซ็กซี่เคยถ่ายแบบถอดทรงถอดเสื้ออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อดาราผู้ชายที่หาแสงคนนี้ยังเป็นหนุ่มอยู่เลยเนาะ
ก็ยังไม่ไม่เยอะอายุยังไม่เยอะใช่ค่ะ
เออหาแสงอยู่เนี่ยกล้าทำนู่นทำนี่ทำทำแบบทำหวาดเสียวอยู่ตลอด
ใช่
แล้วเนี่ยมีเรื่องที่จะมีแบบล่าสุดก็มีเรื่องกับผู้หญิงคนหนึ่งอีกดอกเดียวเท่านั้นใช่ไหมคือกรรมมันจะเต็มแม็กซ์แล้วแล้วจะติดติดเข้าคุกเข้าตารางไหม
ไม่ค่ะขอโอกาสแต่ไม่มีโอกาสแล้วแหละก็มีคนนึงนะอยู่ดีหน้าขึ้นมาเฉยเลย มีเรื่องแบบไปมีอะไรกับคนนึงอะแล้วก็คนนั้นอะบอกว่าท้องแต่ไม่รู้ท้องจริงท้องปลอมมาเดี๋ยวข่าวนี้อาจจะออกหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อันนี้ป่ะ
ไม่ใช่
ไอเนี้ยเหรอ กลุ่มเด็กๆที่ไปโตเป็นอีโกอินเตอร์กันปีนี้จะมีขึ้นมาใหม่ไหม
จริงๆมีเยอะมีอีกหลายคนค่ะ
ขึ้นได้แบบใกล้เคียงน้องลิซ่าไหม
ยังไงก็ไม่ได้อะ
แล้วน้องลิซ่าจะดังกว่านี้ไหม
หนักๆก็จะเริ่ม เดินแบบแต่เขาก็เดินอยู่แล้วแต่ว่าน่าจะได้มีงานเดินแบบกับพรีเซนเตอร์อะไรที่กระหึ่มกว่านี้แล้วก็มีหนังที่แบบเบอร์หนึ่งของโลกเบอร์สองของโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่น้องเล่นด้วยน้อง
ใช่